สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้ข้าสิไปบุญน้าฟองติ้วพี่น้อง ไปพ้อกับมีบ่าวบอย สาวสุปานีพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ
มีแฮงบ่ได้เสียใจ ของนี้ของคอย บ่ได้ลอยคนอื่นลง
มีเสียงเพลงอยู่หน่อยนะพี่น้อง
แก้มเมียหอมหอม
กินข้าวพี่น้อง มีเสียงเพลงพี่น้อง
ไปเด้พี่น้อง กินจุ กินจุเด้อพี่น้อง แซ่บว่ะ อ๋อ โอ้ย กินจุเองก็จะอืดอยู่เนาะ
กินข้าวพี่น้อง สาวสุปานีพามากินข้าวอยู่เฮือนพี่น้องเพิ่นพี่น้อง ก็มีหมอลำซิ่งมาอยู่เลย เพิ่นยังบ่ทันได้แต่งตัวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นน่ะนั่งเต็มเท่านี้แหละ ก็มาฮอดหมอลำซิ่ง เพิ่นแยกวงมาพี่น้อง เพิ่นมากินข้าวเที่ยงที่หมอลำซิ่งพี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้แต่งตัว ถ้าเบิ่งเพิ่นแต่งตัวเนาะพี่น้อง
ว่าแล้วซื้อไว้อยู่ตัวหนึ่ง ซื้อเลขแบะ
สาวสุปานีกินข้าว
บ่ค่อยซื้อดอก
เอากินคำใหญ่ให้เบิ่งนะ
พันบอก
ของในเฮือนเขาพัน
แบะ
โมงแลงหมดแล้วนี่เดี๋ยวนี้
เออ มันจะเยอะเลยขึ้นแล้วกัน
เพราะปกติต้องนั่งหาพระเจ้า จะปิดไว้
รับคุณแล้ว
ปกติต้องมีผู้ลำไว้ก่อน ผู้ลำก่อน หมอลำซิ่งมาน่ะ มันน่ะลำไว้ก่อน
ลำอุ่น ลำอุ่น
เราเป็นเจ้าของวงนะ เราต้องลำหาพระเจ้า มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
แซ่บบ่
ฝากช่องยูทูบสาวสุปานีแชนแนลนี่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สุปานีสีแก้วออฟฟิเชียลสองช่อง
มันมีสองช่อง
ฝากไปลงช่องงานเจนาตาลีเนี่ยเด้อ กดไลค์กดแชร์สาวสุปานีนำแน่
ต้มตัวนี้นะ
<laughs> กินจุกินจุ่มพี่น้อง
เออ
แมงวันก็กินน้ำจังแซ่บ
สัตว์ปีกหลายพี่น้อง
แขกบ่ได้รับเชิญ ส่วนเจ้าได้และ
ยัง
สาวหมอลำได้และ
ยัง
เจ้าก็ไปสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์มาแล้วพี่น้อง
บ่
จักหน่อย ตอนนี้นะเบิ่งสาวสุนีกินข้าวก่อน
อืม
จักหน่อยจะพบกับ สาวหมอลำ
เบิ่งสาวสุปนีกินข้าวก่อนค่ำเพิ่นสิค่ำใหญ่หรือค่ำน้อย
ย่านฝนเลยสิ
<coughs>
สาวหมอลำกับบ่าวหมอลำมานี่ก็แบบพี่หล่อๆงาม นั่นแหละ
ห้อย
เขาลืมถาม ลืมถามว่ามาจากบ้านใด
<coughs> บ้านไปสัมภาษณ์หมอลำ
จะได้เริ่มบ้านก่อน
ลืมสัมภาษณ์ว่ามาจากบ้านใดพี่น้องอะ ไปใหม่
ไปไปไป
ไปแล้ว ไปสิพาเจนนอนตื่นไป มุดกำเขาไปซะก่อน ไปสัมภาษณ์
ไป
หมอลำซิ่ง
เพิ่นสิพาไปสัมภาษณ์หมอลำซิ่งพี่น้องแต่ก็ยังบ่ได้แต่งตัวดอกหมอลำเพิ่นก็หากมาฮอดพี่น้องเพิ่นสิลำกลางเว็นยังบ่ได้แต่งตัวดอก อันนี้ยังบ่ทันฮอดบุญนะพี่น้องยังบ่ทันฮอด อัน งานพี่น้องจะมาฮอดเฮือนเสี่ยวชาวสุปานีเฮือนพี่น้องชาวสุปานี
ถามใหม่ ลืมเมื่อกี้นี่ลืมถาม
โอ้สวัสดีมาแต่ปากเซ่ปากเซ่ใจ
แน่
มาแต่ปากเซบ่
ว่าแล้ว มาแต่ปากเซ่
ไกลเนาะ
ไกลเติบไกลก็มาเนาะจากมา
บ้าน
มาแต่ปากเซ่
แม่แม่มาแต่ปากเซ่
บ้านอิหยังปากเซ่
บ้าน
หมอลำน้อยพี่น้องยังบ่ได้แต่งตัว
โอ้เจ๊เห็นว่าหล่อเนาะ
โอเค เป็นหมอลำเรื่องนั้นบ่
แม่มาเรื่อง
เบิ่งแน่บักหล่อๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอเค ขอบใจหลายๆเด้อ พอได้เด้เฮา
พานางเอกก่อน
เออไป
ใช่นางเอกให้ถามแน่ สบายดีนางเอก
มาถามหมอลำซิ่งนางเอก
สบายดี เพิ่นกำลังจะกินข้าวกินน้ำพี่น้องให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ กำลังจะกินข้าว
เด้อพี่น้องเด้อคำบ่ใหญ่ปานใดดอก คำบ่ได้กิน
มีเสียงเพลงกันหน่อยนะพี่น้อง คำใหญ่ๆยุบให้แนว
เมื่อแลงไปพอ อยากขอพ่อหน้าเจ้าเด้ สร้างเป็นสิพันแท้
บ้านก็ไปตามมอยพี่น้อง
บ่เห็นฮอดกินฮอด
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อย่าน้องตวงอาเซียงดวงเพลงดัง เขาพาน้องไป ชมหนัง
หมอลำคนมาก
ระวังระวังเด้อน้องจะทายที่เห็น
ว่าบ่เห็นดอก
เก่า ระวังเด้อเขาจะลอกเอา ขอให้เจ้า บ้าน
เรื่องของใครของมันเอาเอง
มินก่อน ไม่ได้แล้วเสียใจ
กินตัวนี้ กินตัวนี้
มินให้เราเบิ่งแน่
บ่จงน้องรักพี่ดอกนา บ่น้องจงคิดเมตตาจงหวนคืนมา สวรรค์บ้านเฮา ดาวแก้ว เจ้าจากบ้านไป ในตา คงลืมแล้วน้อง ว่าจา ลืมคำสัญญาเมื่อเขา
แซ่บปะจ้า
ไว้ท่าที่หัก โยโท ที่เคยอันขอพรเป็นอย่าง น้อง
โทษโทษ เอาใหญ่ๆไหม มาตอนใหญ่ๆแน่
อยากเว้าหลาย อายชาวบ้านเพิ่นสา
ว่ากินคำใหญ่
ความหูจบเพียงป.5 จะแซงหน้าคนอื่นจังใด เว้าเรื่องเงินค
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกมาแล้วมาแล้ว
ำตำใจ ผู้ชายทุกไห สู้แล้วแต่บืนบ่ไหว ก็เลยได้ ตำแหน่งคนจน
กินขนมต่อ
ขนมมก
ผู้สาวบ่สน
ขนมห่อพี่น้อง
แต่คนจนบ่มีหยังแบก
หน้าตา
ผู้ชายกอดแหก หัวใจแตกมาตั้งหลายหน
ใส่อะนะ
ใช่ยัง
ผู้สาวบ่มา
เป็นตาแซ่บบ่ดี
ผู้ชายที่ให้
ว้าว
คนจน อยู่นำสีพามองมน น้องมักคนเศรษฐีมีเงิน
สาวซุปเปอร์นี่กินขนมพี่น้อง
จังแม่นเพิ่น
เบิดแล้วที่นี่ก็เด้อ
เอาเงิน ผู้สาวยุคใหม่
เอาอีก
บัดนี้
2 นาที
เขามอบใจให้หนุ่มเศรษฐี
บัดนี้สิให้อัน เจนาตาลีกินให้เบิ่งพี่น้องเอาคำใหญ่ๆเด้อ
ยังเหลือ บ่น้องคนดี
เอาแบบ
ที่
อันนั้นให้พี่น้องเพิ่นนั่น
หัวใจหา
เอาขวกหอยได้
นั่งปอกบ่เป็นไป
โอ้ยจงสิปอกยากแท้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นปอกนะ
ให้ผู้ชายปอกให้บ่
คอยปอกคือบ่เหนียวปานนั้น
นั่งปอกมือเหนียวบ่
คำใหญ่ๆแล้วเด้อ มื้อนี้ก็ พาเจนาตาลีมา เบิ่งหมอลำซิ่งเต้นเซิร์นหน้าฮ้านหมอลำซิ่ง แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งหมอลำซิ่งเฮาก็กินข้าวซะก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะย่านหิว
ได้ใส่มันพี่น้อง
ใส่แบบใดว้าว
จังแม่นเพิ่น เอาเงิน
อย่าต้องอายคำใหญ่ๆ
มาเป็นกำแพง ผู้ชายฮักจริงหวังแต่ง มาเบิดแหงย้อนบ่มีเงิน เงินหลัง
แซ่บบ่
บ่ใหญ่
แซ่บ เอาซอยจุไหมเอาซอยจุให้พี่น้องกิน
นั่งบอกกะ
เอา
เอาอีกนะคำหนึ่ง
เอานี่เจ้าภาพได้พี่น้องเลยเจ้าภาพ เจ้าภาพขอบใจเจ้าภาพหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อ อิ่มน้ำสำราญ มีเทิงข้าวปุ้นมีเทิง เอาเบิดซะก่อน มันจางบ่แล้ว
เดี๋ยวล้างมือก่อน
ล้างมือแล้วน่ะสิกินอีกได้พี่น้องเอ้ย
ที่นั่งกินจนนั่นจนค่ำก็ได้
<laughs> กินจนหมดจนค่ะบ่แม่นล้างมือสิหย่าได้
เจ้าภาพใจดีเนาะ
แม่น
เจ้าภาพใจดี
ใจดีสุดๆน้ำอ้ายข่อยนั่นแหล้ว
เท่าไหร่ละ อืม พี่น้องคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่
โดย คลิ
คุณได้ไปเบิ่งไปพ่อก็จะห้ามลำซิ่งพี่น้อง
ปหน้าไปพ้อกันหมอลำซิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เจนาตาลี แล้วก็น้องสาวหลาซุปเปอร์นี
ค่ะ
โดยซุปเปอร์นีสีแก้วฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ โอเคเนาะ